สวัสดีชาวลัคนาราศีมีน มาดูกันนะครับว่าในเดือนมีนาคม 2567 นี้ดวงของท่านจะเป็นอย่างไร ก็เป็นการทำนายประจำเดือนนะครับ จะได้นำไปวางแผนชีวิตได้ ชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้ ก็มีทั้งจุดเด่น แล้วก็เรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องเด่นๆในการงานของท่านได้มีความโดดเด่น ประกอบกับดาวประจำตัวท่านก็ เดินดีนะครับ เดินเรียกว่าเดินเป็นปกติแล้วนะครับ ในช่วงของครึ่งเดือนแรกเนี่ย ท่านจะมีการเจรจาติดต่อ งานการค้าการขายหรือว่าคนที่เป็นลูกจ้างเขาเนี่ยก็อาจจะได้รับมอบหมายนะฮะ ให้อยู่ในขั้น เปิดลูกค้าใหม่พบปะกลุ่มคนใหม่ๆหรือ จัดได้รับมอบหมายอีเวนต์ใหม่ๆลักษณะที่จะต้องประสานงานนะครับ จะต้องระมัดระวังเรื่องการเจรจาและเรื่องเอกสารเป็นสำคัญนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย พอไปได้อย่างราบรื่น แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่า โจทย์ใหญ่ๆให้เข้ามาแก้ไขนะครับ ท่านจะต้องทุ่มเทสรรพกำลังพอสมควร ประกอบกับจะต้องใช้ทั้ง เขาเรียกวิชาการข้อกฎระเบียบข้อกฎหมายและ การพลิกแพลง พอสมควรนะครับ ให้แก้ปัญหาอันนั้นไปได้ และในเดือนนี้มีข้อที่ต้องระมัดระวังคือมันมีดาวบาปเคราะห์เนี่ยเข้าไปถึงลัคนาท่านเต็มตัวเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ท่านเนี่ยมองภาพอะไรเนี่ยไม่ชัด หรือหลงเชื่ออะไรได้ง่ายๆหนึ่งต้องระมัดระวังการขัดแย้งทางด้านคำพูดหรือเอกสารสัญญา ถึงขั้นอาจจะมีวิวาทะ นะครับ กัน ในกลุ่มเพื่อนฝูงกลุ่มที่จะต้อง คบค้าสมาคมด้วยกันหรือคนที่ทำงานด้วยกันหรือร้ายไปกว่านั้นเนี่ยอาจจะมี คดีความ นะครับถึงขั้นเป็นคดีความกันก็ได้นะครับในเดือนนี้ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังเนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านจะต้องแก้ปัญหาอะไรเยอะเลยนะครับ แต่ถามว่ามันจะลุล่วงไหม ปลายเดือนไปแล้วเนี่ยท่านจะเริ่ม แก้ปัญหาได้และเข้าทำอะไรเนี่ยเข้าทาง ที่วางไว้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามทีมันก็ยังมีอิทธิพลเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยมีความตึงเครียด นะครับจากการแก้ปัญหานั้นๆและดาวบาปเคราะห์ที่มันเบียนอยู่เนี่ยมันทำให้ท่านเนี่ย มีความเครียดและวิตกกังวล แบบเหมือนกับไม่ปล่อยวางไม่ได้ ปัญหาอีกอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าจากพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือความเสียหายเนี่ย บางครั้งมันจะเกิดขึ้น จากคนอื่นเนี่ยแต่มันจะมาถึงตัวท่านโดยไม่รู้ตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะไปค้ำประกัน เอาไว้หรือบางคนอาจจะไปทำอะไรไว้เนี่ยนานเนแล้วนะครับอยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาได้นะครับเดือนนี้ต้องระมัดระวังหรือบางคนอาจจะถูกยื่นโนติสมีหมายศาลมาจิปาถะนะครับ มันมีความสัมพันธ์กันทางด้านนั้น ส่วน ทางด้านการค้าการลงทุนเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ได้เสียนะครับทั้งได้และเสีย ถ้าได้มันก็จะได้พอสมควร หรือทำโปรเจกต์อะไรก็ตามทีเนี่ยแต่ถ้าเสียมันจะเสียหายเยอะเพราะว่าดาวบาปเคราะห์เนี่ยมันเต็มเข้ามาเต็มองค์มากเลยนะครับและ ทั้งในราศีจักรและนวางจักรเนี่ยมันมีพลังมากในเดือนนี้นะครับ การเงินในช่วงของครึ่งเดือนแรกเนี่ยการเงินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เข้าไปอยู่ในภพลาภผลและได้ตำแหน่งมหาอุดดังนั้น ท่านที่มีความกล้า นะกล้าเสี่ยงที่จะลงทุนทำการค้ากล้าแลกกล้าวัดเนี่ย มันก็จะได้กำไรเกินคาด หรือบางคนทำโปรเจกต์เนี่ยมันก็จะได้เงินก้อนเข้ามาแต่ในส่วนของ ครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ย ดาวการเงินเข้าภพวินาศก็ต้องระมัดระวัง นะครับ การใช้จ่ายที่ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับหรือบางทีเนี่ย อาจจะ สูญเสีย หรือตามเงินไม่ได้หรือไม่เป็นไปตามคาดหวังหรือมีการหักหลังทรยศ กันนะครับดังนั้นในครึ่งเดือนแรกเนี่ยรีบเก็บรีบโกยรีบตามรีบทวงจิปาถะให้เสร็จสิ้นนะครับครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะมีอาการเช่นนั้นนะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับทางด้านความรักในเดือนนี้นะครับ ดูเหมือนว่า มันอาจจะมี กิจกรรม แห่งการท่านเนี่ยก็อาจจะต้องไป ดูแลปัญหา ของแฟนนะครับอาจจะมีเรื่องอะไรกระจุกกระจิกเข้ามาให้ท่านต้องเข้าไปหรือบางทีแฟนก็เข้ามาพัวพันจนท่านเนี่ยบางทีก็จะรู้สึกว่ามันพัวพันมากไปนะครับและในเดือนนี้ท่านอาจจะมีอารมณ์ ของความเป็นตัวเองสูงพอสมควรนะครับ หรือ ความรักนี่มันอาจจะ อยู่ใกล้กันแต่ความรู้สึกมันเหมือนกับ มีความรู้สึกว่า ฉันไม่อยาก ให้เธอเข้ามา ก้ำกายล้ำเส้นมากนักนะครับก็ต้อง บริหารตัวนี้ให้ดีเพราะว่า มันอาจจะมีการแบบว่า เขาเรียกว่าใช้คำพูดที่ทำให้เสียความรู้สึกกันไปได้นะครับก็ประมาณ สักเดือนนี้เดือนเดียวนะฮะก็ประคับประคองกันไปนะครับดูเหมือนว่าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้มีโจทย์อะไรที่ท่านจะต้อง ให้แก้เยอะท่านก็เลยอาจจะมีความเข้มใน บุคลิกและอารมณ์ของท่านสักหน่อยนะครับก็ว่ากันตามนั้นนะครับและขอให้ท่านโชคดีนะครับกลับมาพบกันเดือนหน้าสวัสดีครับ